หัวใจสำคัญของการเทคอนกรีตก็คือเนื้อผิวต้องเรียบไม่เป็นสนิม และไม่เกิดรอยค้อนรอยบุบเมื่อก่อนผมก็ซื้อแบบเหล็กมาใช้นะ แล้วผมเคาะเคาะท่านเคาะดู ใช้ไปประมาณปี สอง ปีท่านดูสภาพเนื้อ เนื้อเหล็กเนี่ยตอนใหม่ๆซื้อมาปีแรกมันจะเรียบมากผ่านการเคาะการเทคานเทเสาไปนานๆแบบนี้มันจะเกิดรอยค้อนเยอะมากแล้วท่านไม่สามารถซ่อมได้เกิดสนิมด้วยเมื่อวานผมได้ลองเทคอนกรีตแบบไม่จี้วายผลลัพธ์ที่ได้ก็ดีจริงๆ เนื้อแบบที่ค่อนข้างเรียบแล้วมันในตัวเนี่ยมันทำให้ชิ้นงานออกมาค่อนข้างดีคอนกรีตมันไหลง่ายนะครับเนื่องจากผิวสัมผัสเขาเรียบเงาแบบนี้ แค่เราใช้ค้อนเคาะนิดๆหน่อยๆเท่านั้นเองนะครับแล้วก็แบบเวลาโดนค้อนเคาะก็ไม่มีรอยบุบรอยเบี้ยวด้วย ก็สบายใจในเรื่องของแบบพลาสติกที่สำคัญนะครับเราไม่ต้องทาน้ำยาที่ไม้แบบ หรือว่าทาน้ำมันเก่าทำให้ชิ้นงานออกมาเนี่ยดูสีเป็นธรรมชาติ ใช้แล้วถอดโยนทิ้งนะครับ นี่คือคุณสมบัติเด่นของแบบพลาสติก แบบพลาสติกคุณภาพสูงดีๆ แบบที่ผมเลือกใช้แบบนี้ ติดต่อทั้งช่องทางติดต่อที่ผมทิ้งไว้ให้ด้านล่างนะครับ